ลักษณะนิสัย ลูกหลานพญานาค ลักษณะโดยพื้นฐาน ของลูกหลานพญานาค 1. ชอบดื่มน้ำมากแบบผิดปกติ 2. กลัวที่มืด 3. ไม่ชอบนอนห้องแอร์หรือที่เย็นมากๆ 4. เกิดวันเสาร์ 5. เป็นคนที่ดื้อมาก บอกอะไรก็ไม่ค่อยจะเชื่อฟัง 6. ไม่ชอบกินของเก่าๆ อาหารที่เหลือเก็บไว้กินมื้อต่อไปจะไม่กิน ลักษณะโดยผูกติดกับอดีตชาติ 1. ลูกหลานพญานาค มักจะฝันถึงความผูกพันในภพพญานาค และอาจจะเคยเห็นพญานาคมาปรากฏกายให้เห็นด้วยตาเนื้อ จะเห็นรูปร่างท่าน คล้ายพญานาคตามหัวบันไดโบสถ์ ลำตัวจะเล็กหรือใหญ่ แล้วแต่ท่านจะมาปรากฏให้เห็น บางตนก็มีหงอน บางตนก็เป็นงูใหญ่แบบอนาคอนดา แต่ไม่มีหงอน 2. จะไปที่ใด มักจะมีงูมาปรากฏกายให้เห็นอยู่บ่อยๆ แม้จะเป็นงูเห่า ก็มิทำอันตรายอันใด เหมือนมาคุ้มครองเสียมากกว่า 3. หากไปตามวัดวาอารามที่มีรูปปั้นพญานาค จะรู้สึกผูกพันรักใคร่ บางคนก็จะเข้าไปกอดแล้วน้ำตาไหล 4. หากได้พบรูปปั้นพญานาค ตามศาลต่างๆ บางคนจะมีอาการขนลุก บางคนจะลงไปเลื้อยกราบ คล้ายการกราบแบบทิเบต หรือแม้แต่พิธีไหว้ครู หรือสวดพานยักษ์ ก็จะมีอาการเหมือนพ่นน้ำ มือก็จะประนมเลื้อยเหนือศีรษะ บางคนก็จะลงไปนอนเลื้อยแบบงู 5. มักจะได้ธาตุกายสิทธิ์ที่เกี่ยวพันกับพญานาค เช่น เพชรพญานาค ลูกแก้วพญานาค องค์พญานาค หินแม่น้ำโขง ที่พญานาคได้บำเพ็ญบารมีมาก่อน มีลักษณะนิสัย ชอบแหวนหรือกำไลพญานาค ชอบแต่งกายด้วยชุดสีเขียว มีพระธาตุพญานาค หรือเทพพญานาคคอยคุ้มครอง 6. หากได้เข้าพิธีเปิดกรรม อาจจะได้รับรู้ถึงภพภูมิของตนเองได้ 7. สนใจหนังสือ หรือเรื่องราวของพญานาคเป็นพิเศษ 8. ไม่จำเป็นต้องชอบน้ำ เพราะพญานาคไม่ได้อยู่แต่ในน้ำ อยู่บนภูเขาหรือในถ้ำก็มี 9. หากใครเป็นลูกหลานพญานาค มักจะมีงูมาเยี่ยมเยียนบ่อยๆ บ้านจะเย็นเหมือนอยู่ในถ้ำ ซึ่งต่างจากบ้านคนอื่นที่อยู่ใกล้กัน